อุ้ยไอ้เชี่ยไหน
มีขึ้นพี่น็อตมีขึ้นมา
ไหนข้าวหัว
เป็นแกงวะเนี่ย
เฮ้ย
ยาไข่ไก่
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
มันกล่องอะไรเนี่ย วิเอเลี่ยน
อุ้ยสโคปไหน
นี่อุ้ยตะขบจากความร้อน
ก็สวัสดีคนดูที่หลงเข้ามากันด้วยนะครับก็ในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดู AX กันดีกว่านะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ขอมานะครับแต่ว่าขอให้ผมเล่น Knight นะครับแต่ว่าผมอยากจะบอกว่า AX เนี่ยเล่นกับ Knight เนี่ยเป็นอะไรที่แย่มากๆนะครับเพราะว่า คือส่วนตัวผมนะอันนี้ส่วนตัวผมนะครับคือผมเป็นคนที่มองเห็นได้ดีกว่าการใส่ Night ด้วยซ้ำนะครับนะเวลาผมเล่นน่ะผมจะมองสายตาผมมันมองเห็นได้ไกลกว่า Night นะครับเพราะว่าระยะ Night มันแค่150 เมตรเพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยไม่คิดจะเล่นกับ AX เลยนะครับคือผมใส่เวลาผมใส่ Night จริงๆเนี่ยส่วนใหญ่ผมใส่เพราะว่าผมเกรงใจเพื่อนอีกคนนึงนะครับที่เขาเล่น Night อะไรประมาณนี้นะครับหรือบางทีผมอยากจะเล่น Night เฉยๆอ่ะอยากจะเล่นเฉยๆอ่ะมันไม่ได้เอามาใส่มองหรอกเพราะว่า แบบเขาเรียกว่าไงนะคือผมไม่ได้ใส่ Night เพื่อให้ผมได้เปรียบเอาง่ายๆเลยคือผมใส่มาเฉยๆใส่แบบเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยน feeling ในการเล่นเกมเฉยๆนะครับ อันนี้ผมก็ต้องขออภัยในเรื่องเสียงไมค์สะท้อนของน้องด้วยนะครับคือไมค์น้องมันมีแค่นี้นะครับมันทำได้แค่นี้นะครับถ้าเกิดว่าอยากให้
อุ้ย เอาทนายได้เวลา
เสียงไมค์มันดีกว่านี้หน่อยก็ <laughs> Super Thanks มาแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวผมซื้อไมค์ให้มันซื้อหูฟังให้มันใหม่แล้วกัน
ยาทนาย ไม่น่าจะมีหน้าหมด
ไหนวะมันเดินไปลายไหนหาไม่เจอได้นี่
เดี๋ยวนวดมันเองครับ
แล้วมันก็ไม่ได้ยิงบอทด้วยหรือมันยิงก็ไม่รู้แต่ว่ามันใส่เก็บเสียงแน่เลย
อุ้ย นาเขาได้บ่อยเนาะเนี่ยนาเขาเนี่ย อุ้ย
อุ้ย
นี่ไงนาใครอีสัตว์ สวย
นี่ไงอย่ามาเหิมเกิมนะพี่ยิงฟรีนะไอ้น้อง
เอ้าไม่ตายเหรอ
ไปก่อนเลยไม่ต้องเล่นอุ้ยอุ้ย
สวย แหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดเยอะจังอะ นี่ไงนี่ไงกำจัดระเบิดนะ
อุ้ยระเบิดรัวๆเลยพี่น็อต
โอ้โดนสตันเต็มๆเลย
พี่น็อตมันมาชุบเพื่อนนะตัวหนึ่ง
เดี๋ยวมันจะชุบยังไงน้องพี่ยิงตายนะเว้ยพี่ไม่ได้ยิงล้ม
ใช่เหรอ เฮ้ยหลังมาพี่น็อตฝั่งผมไปอะฝั่งผมขึ้นไป ฝั่งผมขึ้นไปฝั่งยิงนะ
อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว โอ้ยระเบิดมึงเยอะจังอะ ตีนี้ตีเป็นซะด้วยนะทุกคน
มันขึ้นไปฝั่งใหม่เหรอมันยังฝั่งหินอยู่เลย
อุ้ยไม่โดน
เดี๋ยวดู เดี๋ยวตีด้วยนั่นน่ะ น่าจะ AR57 ป่ะน่ะ มันวิ่งไปแล้วนะมันไปชิดหินตรงที่พี่อยู่เมื่อกี้
นี่ไงจะมาว่ากับพี่เหรอสไนด์อ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยหมดตี้ ไอ้เหี้ยกูทำไปได้ไงเนี่ย
เฮ้ย เอาดี
What the fuck เฮ้ยคือผมทำไปได้ไงวะทุกคนคือผมแบบจับสไนแบบคือแบบว่าเดือนหนึ่งจับครั้งหนึ่งก็คือยิงได้หมดเลยอย่างนี้โอ้โหเราไม่ต้องไปเล่น
เอาดีเอ โอ้ปืนยาวๆนี่ว่า AR57
Night แล้วมั้งเนี่ยเราเล่นแต่สไนเนี่ยอย่างนี้ก็รวยตายเลยนี่
เฮ้ย ตายเลยเอา ไม่เกิน จอสี่เอง หวานเยอะหวานเยอะ หวานเยอะหวานเยอะ นะฮะ
ตานี้นี่คือบอกเลยว่าอิ่มจัดๆนะเว้ยทุกคนแล้วช็อตแบบไฮไลท์จัดคือผมแบบไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้อะ
อืม แล้วแม่งแล้วมันเอาระเบิดมาทีแม่ง ตามมาทั้งไอ้เนี่ย ข้าง
เดี๋ยวนะมีคนเดินมาเหรอเอาดี
ๆระเบิดโคตรเยอะ
ทำไมมันเดินช้าขนาดเนี้ยผ่านไปตั้ง10 นาที11 นาทีอะทุกคนมันยังเล่นอยู่ตรงนี้อยู่เลยเหรอ
ระเบิดน่าจะมีทุกประเภทเลยมั้ง
เหมือนเขาจะเก็บของปะน่าจะไม่ได้เล่นกันปะแล้วแบบบอทยิงเขาอะหรือว่าเขา
โหล ไอเอ็กเจ้าไปเสเนี่ย
หลุดปะวะเฮีย
ฮะ
อยู่ในกระเป๋าไง
อีก เฮ้ยคน เฮ้ยคนจริงไอ้เหี้ยใช่ป่าวะ
ก็คนไงมันบอทตรงไหนหมวกเมลอนขนาดนี้
เมื่อกี้พูดเล่นๆเซตห้า ใช่ไหม
เมลอนเซตห้าอะไรเหรอเมลอนเมลอน
ใช่เหรอ
อีเมลอนเมลอนเลยอ่ะ
เอออัดคลิปไว้แล้วว่าใครเบอร์หรือว่าเซต เกมมันโหลดกากปะเมื่อกี้อ่ะโตตีขึ้นไปยิงเจ้าที่คอยรายงานว่า มันจะขึ้นหลังอหยังนี่แหละไปเห็นปืนยาวๆแล้วก็บ่เห็นเซตมันเลยโตโลน อืมแต่ว่า ข่อยบ่เห็นน่ะแม่งเกมได้เป็นแกง
เฮ้ย
ระยะไกลๆ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
มันส่องอะไรเนี่ย วิ่งเอเลี่ยน
ฮะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะทุกคนอันนี้คืออะไรนี่หลุดเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
ตี้อะไรวะเนี่ยทุกคนคือไฟกันนานมากอุ้ยสโคปไนท์
เฮ้ย นี่อุ้ยตะขบจับความร้อน
ฮ่ามันเล่นติดยุทธด้วยอุ้ยตี้มันตี้ไหนปะเนี่ยทุกคน
พี่น้อยขึ้นมาพี่น้อย นี่ไงเซ็ตอุ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
ใหญ่แค่กระเป๋าอะดิยิงเข้าหัวไม่เดียวยังตายอยู่เลยน่ะ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอว่ะทุกคนผมว่าเราจุ่มเลยไหม
ถ้ามันเอกล่ะ อ๋อโอเค
อุ้ยเดี๋ยวทำไมเป็นเซตไหนอ่ะแล้วทำไมโดนเจาะสียิงไม่เดียวตาย
ก็บอกแล้วเช็คไหม เฮ้ย เอาบอท ไม่บอทในท่อ เฮ้ย สะดุ้งเลย
เฮ้ยนี่ก็ศพคนว่ะทุกคน
โอ้ไปเก็บเลย อย่าเลยอย่าเลย
ฮะมึงยังไม่เห็นปืนเลยมึงบอกอย่าไปเก็บละ
ฮะ หรอเป็นเมลอนเนาะ นี่นะอีกศพนึง ศพนึงนี่ตายตาย
อุ้ยไหน
นี่
เฮียเซตไหน อ๋อที่มันมีเฮดโฟสองกระบอกเพราะว่าปืนในตัวนี้
ไอ้เหี้ย ไอ้ เหี้ยแล้วกูตาย What the fuck ไม้ทั้งแมปปะเนี่ย
<laughs> ถ้ามึงมีชีวิตอยู่มึงก็อิ่มแล้วน้องศพฟรีเต็มเลย
เซต ตรงเราเซตห้าใช่ไหม อันนี้ก็ เอเลี่ยน ฮะเซตห้า เวเมลอนเหรอ ไอM110ลุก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  เดี๋ยว มึงไปฟังได้ไง ลุกลุกลุกคิดได้ไง เราขึ้นเรา ตรงนี้ อ๋อ เราตาม อ๋อ สรุปยังไงเนี่ยสรุปนั่นสรุปนั่นที่โดนมีคดีกันมันโดนคดีกัน เออตัวดิวิชั่นนะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยตะโขบไหนไอ้บิวตะโขบไหนน้องไอ้ตัวไอ้โฟมันตะโขบไหนวะที่ตะโขบปืนหายอ่ะ
ฮะปืนอะไรอ่ะ อะไรอ่ะมาถึงปืนอะไร เอ้าต้องตะขบอ่ะ หรือว่าหนู อะไร ไม่เห็นกระดิบ แล้วทำไมมันใส่นี้ก็เนี่ย เออแล้วนี่ครับ
เฮ้ยเป่ารัด
ภาวนาเลย
เอ้า
แล้วข้างล่างใช่ศพไหมที่จมดินเนี่ย
อิ่มดิอย่างเงี้ย มีมัดจุกมีมัดจุกสองมีเป่ารัดสองโอ้โหมีหลีกดำโอ้โหอย่างอิ่มตานี้
ใช่ศพคนไหม อะไร นั่นไงเออเดี๋ยวครับอะไร เกิดตั้งแต่ยี่เรียนไม่นั่งนิ่งให้ยิงเลยนิ่งไม่ไหวจริงเฮ้ย แต่มันไม่นิ่งนะอะไรนะมันอะไรอะ ถ้ามันส่องนานอ่ะมันควรจะเหนื่อยแล้วเราคนได้ยินเสียงมันเหนื่อยแล้วก็แขนมันจะสายๆใช่ไหมแต่นี่มันยังส่องแบบนิ่งๆเลยแสดงว่ามันเพิ่งส่องแล้วมันก็ แล้วแบบทาวิ่งโคตรดี เอ๊ะหรือว่ามึงดูการแต่ว่าก็วิ่งมามันก็ดีเสีย เรื่องมึงอะไร เรื่องจัง โอเค
โอเคครับทุกคนก็เรื่องกิจกรรมแจกเซฟเนี่ยคนที่ได้รางวัลในรอบที่แล้วเนี่ยช่วยทักผมมาด้วยนะครับคือคุณไม่ทักมาผมจะให้เซฟคุณยังไง เขายังไม่ทักผมมาเลยนะครับนะคนนั้นนะแล้วก็ในคลิปที่แล้วนะครับนะก็ ยอดมันยังไม่ถึง500ไลค์นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ผมจะแจกทำไมอ่ะ ก็ผมจะสุ่มคอมเมนต์เอาแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีคอมเมนต์ที่ถูกใจผมเนาะอ่ะผู้โชคดีของเราก็คือคนนี้นะครับผมนะอุ้ย ขอหน่อยได้ไหมครับพี่ชายดูมาดูคลิปแล้วครับของแดงแตกบ่อยเอ้ยตกบ่อยแล้วครับโอเคครับก็อย่าลืมทักผมมาด้วยนะครับนะเพื่อจะได้เซฟสี่ช่องจะได้ไม่ตกนะครับโอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับนะอย่าลืมนะครับเหมือนเดิมนะครับช่วยกดไลค์ให้มันถึง500เลยหน่อยมันจะได้มีกำลังใจในการแจกเข้าใจปะโอ้ แชร์ก็ไม่ถึงเม้นก็ไม่ถึงอ๋อเม้นถึงอยู่ แม่เปิดมาเกมแรกนี่ก็อิ่มไม่พอนะครับดวงก็โคตรจะดีนะครับเจอเอเลี่ยนหลุด scope ไหนโอ้โห
มันก็น็อกเลย
เกิดตรงนี้เนี่ยถ้าเล่น snipe หรือ Knight เนี่ยผมแนะนำให้เดินซ้ายไปตีเลยนะครับเพราะว่าเราแนะนำให้ไถไปเรื่อยๆอะประมาณนั้นนะครับเวลาเราเล่น
ไรฟ้า
snipe อะถ้าเกิดว่าเราสามารถวิ่งไปดักลายแบบลายวิ่งเขาได้อย่างเงี้ยเราก็ไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เราก็เล่นลายหลังเขาไปเลยนะครับถ้าเกิดว่าเขาย้อนมาก็ฝีมือแล้วแหละ
ยังเป็น
มันไม่ใช่แบบมุมยิงฟรีละมันเป็นต้องเป็นฝีมืออย่างเดียวละ
ไรนาน ฮะ มึงปิดเลเซอร์ทำไมเนี่ยเอ็กสองสี่ น่าขับปวดเงียวอ่ะ
ปวดเข้าไปดิเดี๋ยวพี่เล่นรอเนี่ยแหละพี่ก็ไม่ได้วิ่งไปยิงมันซะหน่อย
มันยิงผู้ใดอ่ะบอสอ่ะ
ยิงเองนั่นแหละจะยิงใครอ่ะก็มีเองอยู่ตรงนั้นคนเดียว
ไม่เขาไม่ได้พูด อ้าว ไม่ค่อยเป็น ไปนอนเด่นเยอะ
กูว่าเดี๋ยวก็มีคนมาเฮียดูทรงละมึงแบบเปิดจุดไม่หยุดเลยเนี่ย
ฮะอุ้ยอีเหี้ย 6-1 กู
เฮ้ยนั่นไงกูว่าแล้ว มาก่อนก็หลับก่อนเลยนะเพื่อน
อุ๊ยมา มันก็มา โดนเม็ดนึง
เอ้าผมยิงทำไมมันอ๋อผมยิงไม่แม่นนี่หว่า
สวยอ๋อเราเป็นไหนข่อยที่ยิงมันมาตายอ่ะ
มันไม่ตายอีน้องก็โอ้โห MA ของสี่อ่ะไอ้เหี้ยพี่เอ็กฮัลโหลแล้วมันก็ยังไม่ตายด้วยตอนเนี้ย
อุ๊ย ซ้ายมีซ้ายมี
เดี๋ยวพี่ไปเล่นเองน้องเดี๋ยวพี่ไปเล่นซ้ายเองไอ้ตัวนั้นน่าจะตายแล้วถ้าไม่ตายมันก็คงนอนปั๊มยงปั๊มยาแถวนั้นแหละ
โอเค ซ้ายไม่รู้300อ่ะประมาณ300มันยิงตอดมาเมื่อกี้
ผมว่าน่าจะตายแล้วไอ้ขวาเนี่ยน่าจะตายออฟนะครับแบบว่าอาจจะโดน MK2 ล้มแล้วก็โดนออฟเฮ้ยถ้า MK2 ไม่น่าล้มนี่หว่า ช่างมันเถอะแต่ผมคิดว่ามันตายแล้วแหละ
ผมเลยเด้อ
ไอ้ตัวสุดท้ายผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะเว้ยทุกคนแต่ว่าตัวซ้ายเนี่ยน้องบอกว่ามีนะเว้ย
ใครสโมก ถ้าไม่ได้เอาระเบิดเอาอย่างมาเลย
มีแต่มันไปไหนอ่ะแล้วมันเล่นปืนอะไรนี่ ใจหนึ่งผมก็กลัวว่ะทุกคนเราระแวงไว้ก่อนดีกว่าเนาะดีกว่าแบบว่าเผลอตัวเผลอใจเนี่ย
เป็นสายปะ
แล้วมันหายไปไหนเนี่ยมันเงียบไปเลยเอ้านี่ไง
พี่น้องไหน อุ้ยนี่ไง
เอ้าผมยิงไม่โดนเหรอ
ไม่เห็นตัวนะ
เฮ้ยมันดันมามันดันมาน้องน้องน้องไอบิวไอบิว
ที่ไหน
เฮ้ยคนเหรอ
อุ้ยเจอ
ช่วยพี่ด้วย
ไปเม็ดหนึ่งพี่น็อตตรงขา อุ้ยยิงพร้อมกันเลยโอ้โห
เรียบร้อยก็ต้องผมเก็บสี่ไว้แค่นั้นแหละ
ไอหัวมันอะ
ผมรู้สึกว่าผมเริ่มติดใจเองแล้วว่ะทุกคนมันเล่นมันจริงๆนะเว้ย
เดี๋ยวตัว เมื่อกี้มาข้างล่างที่ยิงไม่ตายอ่ะ
เนี่ยครบสี่พอดีเลยครับ
เอ้า
หลอมๆเลยอ่ะ
อ้าวสรุปผมได้เหรอตัวท้ายอ่ะ
ไม่ได้สักตัวเองยิงใครตายบ้างล่ะพี่ถามหน่อยดิโอ้โห
เย้ ก็ว่าอยู่ผมก็ยิงพอดีเลย เอ้า
M24 เองจะเอาอะไรมายิงคนอื่นตายน้องไอ้เหี้ยคนที่โดน
โอ้โห
M24 ตายนี่ต้องทำบุญนะเว้ย
จัด
เราจะเก็บยังไงให้หมดวะทุกคนคือเกาะนี่ผมว่าเราน่าจะไม่ได้สักตัวละได้แค่ตัวแบบเกาะ6อันนี้มาแทนเนาะเพราะเราเก็บ
โอ้โห
RPK ดีกว่าแล้วก็ AR57 คุ้มกว่า
อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ มันต้องเป็นยังไงอ่ะ แล้วมันเลี้ยงหนาอยู่ในตอนนี้
ในส่วนของตัวฟอร์เนี่ยผมให้น้องไปนะครับแต่ว่าไม่ได้ให้ทั้งหมดนะผมก็ดึงเกาะดึงอะไรมาบ้างนะครับแต่ว่าก็คือแบ่งๆกันไปอะประมาณนั้นเลยครับนะ
เลี้ยงหนาเนี่ยไม่ได้อยู่ใน เอา สมองมันกำลังเป็นสมาธิในการจัดสอบ เอา เอาตัวครับ เอาตัวสลับกัน ไม่นี้ก็เป็นไง ตอนที่คุณเลี้ยงตรงนี้นี่จังหวะ เออ เรื่อง6 2 2 2เขารู้นะเดี๋ยวมันขอเอาปอขอ เออเอาปอขอไป ที่ตรงนี้ไม่เห็นของหันตองตรงนี้เป็นแบบ
เก็บเสียงเหรอ เสียงอะไรอ่ะ อ้าวมันใส่กัน
อุ้ยถ้ากระสุนไม่หมดนะ
ไม่ใช่เก็บเสียงแต่เป็นไอ้บอทโง่ ไอ้เสียวมันยิงข่อยจัดเลยเนี่ย เพราะข่อยอยู่โล่งข่อยอยู่เขาตรงข้ามกัน
อุ้ยเกือบไปแล้วถ้าไม่ได้ก่อหกเลยผมแห้งเลยนะนี่ มันเหลืออีกตัวหนึ่งนะเว้ยทุกคนเพราะว่าตอนนี้ตาย3เองแล้วก็เป็นเซตเป็นได้เป็นตี้ผู้เล่นใหม่ครับหรือตี้สุ่มนี่แหละเพราะว่าเขาเดินช้ามากครับ10 นาทีเขายังมานั่งรออยู่หน้าไฮอยู่เลย
บอทยิงมาบ่ได้ก็เสียวหูไปเลย เครื่องโตหนักๆนี่ไง
เอ๊ะ บอดยิงใครวะ เฮ้ย เดี๋ยวอยู่ข้างล่างเหรอเพื่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยนี่ไง โอ้โห กว่าจะหามันเจอไอ้สัส
สวยแล้วทุกคนเราจะเก็บของออกยังไงก่อนนี่เลยคิดแค่นี้เลยคือประเด็นคือน้องตายแล้วด้วยแล้วน้อง คือน้อง
ไม่ค่อย
ฮัลโหลบิวคือมันยิงพี่น้อง
ค่อยจะโคไปมันอย่างนี้มันไปไม่บัง
เองทำไมสวนมันไม่ได้ครับน้อง โอเคโอเคโอเคพี่ขอโทษน้อง
ไปหามันบ่เจอ ข้างหลังเห็นนี่แหละ เนี่ยเห็นกันนี่แหละ นี่ไง
โอ้โห ไอ้เหี้ย กหกก็ไม่ได้ช่วยกูจังหวะนี้มันยิงแต่หัว
อืม
จงหาคนในภาพนี้ ติ๊กตัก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 เฉลยเป็นไงครับทุกคนทุกคนเห็นหรือเปล่าครับไอ้เหี้ยกูไม่เห็น คือผมอ่ะไม่เคยเล่นภาพสวยๆแบบนี้ไงก่อนที่ผมจะมาได้เล่นในแท็บเล็ตเครื่องนี้ก่อนผมจะปรับภาพสวยๆเล่นได้อะคือผมเล่นภาพกากๆมาก่อนไงพอผมชินกับภาพกากๆอ่ะมันกลายเป็นว่าพอผมปรับกราฟิกขึ้นมาปุ๊บมันแบบมันใหม่สำหรับผมสุดๆเลยอะเหมือนผมไม่เคยเล่น Arena
เงียบ
แบบนั้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวแต่ว่า
มีหรือเปล่ามีหรือเปล่าเกิดมาชนหรือเปล่าไนท์วิ่งมาชนเลยไหมเนี่ยวัดกับ
วิ่งไปเดินปาด
AX ผมหน่อยมะ ไม่มีอยู่ทุกคนไปดีกว่าเนาะ
ไม่เจอตัว
แท็บเล็ตผมมันบอกว่ามีคนแถวนี้นะครับก็คือมันกระตุกนะ
ตัวจริง
<laughs> ต้องบอกอย่างนี้นะครับทุกคนว่าผมไม่ได้ใส่หูฟังเล่นนะครับแล้วก็มันถ้าไม่มีคลื่นแดงผมก็ไม่รู้เลยนะครับว่าคนมันอยู่ทางไหนทิศทางไหนนะครับมีแต่เสียงออกมา
ไม่เจอแล้วไม่เจอแล้ว นั่น
เรียบร้อยปืนยาวๆอย่างนี้นี่ MK หรือ H4 ครับ
อ๋อนั่นไง อุ้ยโอ้โหนี่ไงมันตีกันระดับไหนปะเนี่ยไม่รู้แป๊บเดียวค่ะ จากซ้ายจากซ้าย
ตีกันตรงไหนวะ ไม่มีเสียงอะไรเลยทุกคนเห็นมันผมไหมไม่มีเสียงอะไรเลยเสียงปืนก็ไม่มีไม่มีคลื่นไม่มีอะไรไม่มีอะไรทั้งนั้น
พี่ส่องไปศพใช่ไหมแล้วพี่ก็หันซ้ายไปอีกอ่ะไม่ใช่เขา หมายถึงศพที่พี่ยิงได้นะ หันซ้ายทีนี้
เดี๋ยว อุ้ยคน เอ้าไม่ตาย โอ้เดี๋ยวกระสุนย้อยแน่เลยทุกคนโอ้ต้องไปโดนตูดไม่ก็โดนขามันนะเมื่อกี้
โอ้ยเฮียเซตไหน เซตหกเซตหก อ้าวเหรอ แล้วทำไม
กล่องมันบั๊กนะเว้ยทุกคนเนี่ยคือผมเห็นตัวมันเนี่ย
ตอนนี้มันโหลดวะ เอาสมมติแล้ว
ปาสโมกแล้วว่ะเฮ้ยเอ้ย
ระวังฝั่งตี้ไฮดันมา
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิน้องเดี๋ยวมันก็ได้ออกมาจริงๆหรอกโอ้โห
ตี้ไฮที่เราวิ่งเมินมันมาเอ้ย วิ่งแล้ววิ่งแล้ว หลังรถอยู่หลังรถ ไหนมันใส่ไหนยิงมันใส่ไหนยิง เฮีย ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ข้างล่างเลย
ทุกคนครับผมอยากจะบอกว่าในคลิปเนี่ยผมไม่รู้ตัวนะว่าผมยิงมันโดนนะ
ไม่อยู่บนเขาเลยอะ ไม่ได้อยู่บนเขาไม่ได้อยู่บนเขา
คือ ถ้าผมรู้ผมได้ในสองหัวคาหัวทุกตัว
เอ้า ที่ตรงนี้มีอีก ซ้ายบนเขามีอีกไม่ไม่คนละตัวคนละตัว
ไอ้เหี้ย ผมว่าเราอ้อมซ้ายดีกว่าว่ะทุกคนเพราะว่าเพื่อนอ้อมขวาไปแล้วเนาะ
พี่เคลียร์เลยก็ได้ถ้าเราอยู่บนนี้เรา
เอ้า เพื่อนโดนเหรอ
น่าจะไม่อยู่เธอ ใช่ เคลียร์บอทเลย ฮะ
อุ้ยคนเหรอ
เฮียแล้วเซตดีเลย
อุ้ย ไอ้เหี้ยศพคน อุ้ยเซนไนท์ด้วย เอ้าทำไมมันมาไฟทำไมมีศพไนท์อยู่ตรงนี้อ่ะแล้วทำไมที่ผมไปยิงไนท์ได้มันอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
สติลไปทีละตัว สติลไปทีละตัว ว่า
เฮ้ย
เออ
ศพคนปะเนี่ย เฮ้ยศพคนจริงด้วย อ๋อคือมันไฟระยะยาวเหรอเล่นแบบเน้นอ้อมตีอย่างเงี้ยเหรอ
เอ้าไหนข้าวหัว
อุ้ยไอ้เชี่ยไหน
มีขึ้นมี น็อตมีขึ้นมา
ข้าหัว อุ้ย เก็บในเข้าเซฟได้ไวขนาดนี้เนี่ยก็ต้องเติมเซฟที่ร้าน wizzard gaming แล้วหรือเปล่าครับบริการเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมเร็วปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับเซฟ4ช่องเนี่ยเพียง79 บาทเท่านั้นนะครับส่วนเซฟ6ช่องใน230 บาทเท่านั้นนะครับแล้วตอนนี้เนี่ย Wizard เนี่ยเขาก็สปอนแจกเซฟ4ช่องให้ผมอยู่นะครับนะเพราะงั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ500ไลค์อย่าลืมสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับผม
ระเบิด
เดี๋ยวแล้วมันยิงน้องผมได้ไงกระสุนมันเลยคิ้วผมไม่ใช่หรอเมื่อกี้แล้วมันยิงผมเขาเม็ดเดียวเข้าหัวตายได้ไง
อืม
ผมหมวกหกนะฮัลโหล โอ้โหนี่ไงครับทุกคนคือผมยิงเอาไป2เลยเนี่ยไนท์2เลยแล้วผมคิดว่าผมยิงไม่โดนไงเพราะผมเป็นคนที่เล่น snipe ไม่เป็น โอ้โหแล้วเกิดอย่างดีฮัลโหลผมเล่น Knight ผมเล่น snipe ไม่ได้เล่น Knight เกิดอย่างนี้
ไม่ได้ก็ หรือว่าที่ดักเขาเนี่ยเขาที่คอยโดนเนี่ย อันนี้57
เป็น Knight เลยขอเป็นตี้ Knight เลยได้ปะแบบวิ่งเข้ามาใน
เป็นคนวะ
scope ผมอะไรเงี้ยผมก็จะปังปังอุ้ยตายสองแล้วก็เราก็จะดันเลยทีนี้ snipe ดันเข้าไปเล่นเลย
เป็นดาชนเนี่ย ก็เลยแล่นชนคนลงรถอยู่หลังรถแล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันบ้านหรือนี่วะ
2,000 years later.
เฮ้ยพี่ว่าไปดีกว่าเนาะหาตี้อื่นดีกว่ามันไม่มีหรอกมันไม่มีเกิดหรอก
มัน เฮ้ยนี่ไงมา มาทำเป็นตีเลย เดี๋ยวบอดเหรอ เฮ้ยเอเลี่ยนเอเลี่ยนตายหนึ่ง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  ขึ้นไปเล่นเลย
อ้าวมันไม่โผล่แล้วเนาะ
ตายหนึ่ง ไหนไหนไหนข้าหัวตายหนึ่ง เฮ้ยไหนหมดวะ
ยังไงยังไงยิงฟรีอย่างนี้ยังไง
อุ้ย อุ้ย หมดหมดหมดไอ้เหี้ยไหนข้าหัวด้วย
เฮ้ยเอาว่ะน้องผมมันเอาว่ะทุกคน
เฮ้ย
โอ้โห ยิงฟรีสปอร์ตแม่น้องผมที่มันเอาเรื่องจริงนะโอกาสมานี่ไม่พลาดเลยเว้ย
เหี้ยใครไม่เห็นมันวิ่งบิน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 มาเลยอ่ะ
โอ้โหแล้วของน้องนี่คือแบบทั้งไนท์ทั้งเอเลี่ยนทุกคน ไหนของเราอะของเรามันจะสู้เขาได้ไหม อุ้ยเซต5.4 เอ้ยเซต6.5อุ้ยเหลือแต่มันจะใส่ไนท์นี่หว่าตัวผมเนี่ย
ไอ้
เซตนี่คือแบบถ้าใส่ไนท์นี่คือเป๊ะเลยนะนี่ใช่เลย
เออ เขายกข้างล่างนี้มาต้องไปแล้วเขาจะให้ อืม ไม่ยิงไม่ตายเย็นด้วย
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับคลิปนี้เนี่ยชอบหรือเปล่านะครับแบบนี้เนี่ยก็ความยาวคลิปเนี่ยมันก็จะสั้นลงหน่อยนะครับเพราะว่าเราต้องลงทุกวันไม่พอนะครับพอผมทำคลิปยาวๆมา
ก็ผมก็บ่ได้พับ
ทุกคนก็ดูไม่จบกันนะโอ้โห ไม่อ่ะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ครับผม see you again ครับ next time ครับผมบ๊ายบายครับ